ฟอร์ดฉลองครบรอบ 29 ปีมีอะไรดีๆ ต้องรุ่นนี้เลยกับ Ford Raptor 2.0 ส่วนลดจุกจุก200,000 บาทเป็นไงครับ คนดูโคตรเยอะเลยนะ เยอะมากๆในประวัติศาสตร์นี้นะครับ ถ้าเยอะกว่านี้เนี่ยก็ต้องเป็นรถเก่าค้างสต็อกแต่นี่ใหม่กริบปี 25 นะครับสำหรับส่วนลด 200,000 นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้า All Member นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่มีครับที่ใครจะไม่เป็นลูกค้า All Member นะครับ แม้กระทั่งผมยังเป็นเลยนะครับสำหรับลูกค้า All Member นะ Raptor 2.0 คันนี้นะครับ ส่วนลดเยอะที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาแคมเปญ 29 ปี Ford นะครับ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 1,804,000 บาทนะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษเพิ่มเงินเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับส่วนลดไปเลยครับ 200,000 เหลือเพียง 1,604,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครดีใครได้ครับสำหรับโปรนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดเนาะคันนี้เป็นรถใหม่ปี 25 ครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 210 แรงม้ากับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ เป็นรุ่น Raptor ดีเซลนะครับ ที่เราเห็นคุ้นเคยกันแล้วก็เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ ก็ภายในลองไปดูกันหน่อยไหมภายในก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับของ Raptor นะครับมา ภายในนะครับ ภายในก็เป็นเบาะด้ายสีส้มนะครับ สไตล์ Raptor เดินเอกลักษณ์เป็นสีส้มนะครับ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 12 นิ้วก็คือ Full System เลย หน้าจอเต็มเหนียวนะครับ โหมดการขับขี่มีให้แบบจุใจครับ 7 โหมดด้วยกัน มาพร้อมกับระบบขับ 4 แบบออโต้นะ ขับ2 High ขับ4 High มีให้เหมือนเดิมนะครับ ขับ 4 ก็มีให้เหมือนเดิม diff lock หลังยังมีให้เช่นเคยครับสำหรับตัว Raptor 2.0 นะครับ ที่เปลี่ยนมีอะไรบ้างคันนี้อย่างที่เห็นเลยจุดเด่นนะครับ สีแน่นอนเปลี่ยนนะครับ บันไดข้างที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ดูสวยนะ อาจจะไม่ใช่เหล็กเหมือนเดิม แต่ก็สวยทันสมัยนะครับ ก็สวยอ่ะผมบอกได้คำเดียวว่าสวยนะครับ ยางใหม่นะ ยางปี 25 เป็น KO2 แล้วนะ ยาง BF Goodrich KO2 นะสำหรับ Raptor รุ่นนี้นะครับ เซ็นเซอร์หน้าก็มีให้อย่างจุใจ 4 จุด ด้านหลังก็มีให้อย่างจุใจครับนะ ก็ตัวรถลูกค้าอาจจะเห็นกันเยอะแล้ว แต่ที่ผมพูดวันนี้คือส่วนลด 200,000 นะ ซื้อได้ซื้อครับพลาดสิทธิ์นี้ไปก็ไม่คุ้มแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนาะก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะ ไม่เอา Raptor ก็ได้รุ่นอื่นก็ส่วนลดหลักแสนนะเอเวอเรสต์นะ เยอะมากๆนะครับ แต่ Raptor เนี่ยเยอะสุดนะครับ สนใจติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ 094-402-4441 ครับ ดูแลรถลูกค้าให้เหมือนดูแลรถแจ็คเอง by แจ็คแป๊บเดียวฟอร์ดครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ